สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยเหมือนเดิมนะสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะวันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในป่านะบางท่านอาจจะรู้บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับเป็น ชื่อเรียกต้นยอเถื่อนนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับพี่น้องทุกท่านนะพี่น้องอาจจะ เคยเห็นบ้างแล้วนะครับอันนี้อยู่ปลายไร่ปลายนาผมเองนะครับอันนี้ก็เถียงนาผมนะครับ สวยไหมครับบรรยากาศเนาะบรรยากาศดีบรรยากาศไร่อากาศนะนะต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าว่าต้นยอป่านะ นะครับ หรือยอเถื่อนนะครับ <laughs> มีหลายชื่อมากนะบางภูมิภาคเขาจะเรียกอ่า อ่างทองนะครับหรือตรังสตูลนะครับ กะมูดูนะครับปัตตานีจะเรียกมาเลเซียนะครับอะไรประมาณนี้นะครับยอเถื่อนหรือยอป่านะมาดูนะครับลักษณะใบของเขาก็จะลักษณะนี้เลยพี่น้องนะครับลักษณะใบแหลมๆอย่างนี้นะครับเรียวยาวนะ จะเป็นพรวงอย่างนี้นะผมนะครับผมจะจับให้ดูเนาะเป็นพรวงอย่างนี้นะครับใบจะมีขนเล็กน้อยนะครับจะเป็นมันวาวเนาะ นะครับจะแยกออกมาเป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้นะครับพี่น้องให้ดูข้อนะเห็นไหมนะครับเป็นตามข้อตามข้อใบเขาจะออกตามข้ออย่างนี้เนาะ นะหลังหน้าใบก็จะลักษณะนี้หลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับจุดสังเกตนะ ใบของเขานะครับจะนุ่มๆแล้วก็จะมีขนขาวๆนิดนึงนะครับลำต้นดูก่อนนะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยนะครับลำต้นของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะแก่นข้างในจะสีเหลือง นะครับแก่น ต้นยอนะครับแก่นจะสีเหลืองนะครับคนเฒ่าคนแก่นะจะนิยมนำแก่นยอนี่แหละครับยอป่านะครับไปทำของเครื่องรางของขลังนะโดยเฉพาะนะครับเป็นไปทำเป็นรูปนางกวักนะนางกวักสำหรับค้าขายนะคนเฒ่าคนแก่เขาจะนิยมนำไปทำนะครับนี่เลยเนาะจะเป็นลักษณะนี้นะครับไปดูผลของเขากันบ้างครับทีนี้ว่าผลของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับผลของเขาจะลักษณะนี้นะครับ ดูไม่ยากนะสำหรับผลยอนะจะคล้ายผลยอบ้านนั่นแหละครับ แต่นะครับจะต่างกันตรงที่นะครับใบ จะมีขนยอบ้านจะใบมันวาวนะครับ นี่เลยมาดูสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างครับทีนี้ ว่าต้นยอป่าจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ แก่นมีรสขมร้อนเนาะนำมาต้มกับน้ำดื่มนะเป็นยาบำรุงโลหิตนะครับใครที่เลือดลมไม่ดีนะนำแก่นยอมาต้มน้ำดื่มนะครับอันนี้ต้องไปศึกษาอีกครั้งนะครับว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับตำรายาไทยจะใช้รากยอเถื่อนนี่แหละครับเป็นยาแก้โรคเบาหวานนะครับใครที่เป็นโรคเบาหวานเนาะ คนเฒ่าคนแก่นะครับใครที่เป็นโรคเบาหวานหรืออายุสามสิบขึ้นแล้วนะครับเสี่ยงต่อโรคเบาหวานนะก็สามารถนะนำมาต้มน้ำดื่มรับประทานได้นะครับสำหรับรากของเขานะครับส่วนใบนะครับใบตรงนี้นะครับเป็นยาแก้ไอปวดศีรษะนะครับใครที่ปวดศีรษะและไอบ่อยๆไอไม่หายนะสามารถนำใบของเขาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับใช้เป็นยาแก้ไข้ได้อีกนะครับใบของเขาเนาะผลอ่อนมีสรรพคุณนะครับแก้คลื่นไส้อาเจียนนะผลอ่อนใครที่คลื่นไส้อาเจียนนำผลอ่อนเนาะไปต้มน้ำดื่มหรือ ทำอีกสูตรหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเฒ่าคนแก่เขาทำสูตรยังไงนะนำไปนะแก้ไอหรืออาเจียนนะครับอันนี้คลื่นไส้อาเจียนเนาะผลอ่อนของเขาเนาะใบสดนำมานะครับอัง กับไฟเนาะหรือนำมาลนไฟก็ว่าได้นะครับ แล้วนำมาปิดบริเวณหน้าอกและหน้าท้องนะเป็นยาแก้ไอได้อีกนะครับแก้อาการจุกเสียดแน่นใครที่มีอาการจุกเสียดแน่นท้องนะผมย้ำเลยนะครับใครที่มีอาการจุกเสียดแน่นท้องให้นำใบของเขามาลนไฟนะครับภาษาบ้านๆจะเรียกลนไฟลน ลนพอให้นะใบของเขาร้อนขึ้นแล้วก็มานาบตรงหน้าอกหรือนะครับ มานาบตรงที่ลำคอนะครับแก้ไอได้นะครับอันนี้แก้ไอเป็นอย่างดีเลยนะครับนี่เลยเนาะ แก่นนำมาต้มน้ำนะครับนำมาต้มหรือดองกับเหล้าได้นะกินเป็นยาแก้อาการจุกเสียดแน่นเฟ้อได้ช่วย ขับลมในกระเพาะอาหารได้ดีเช่นกันนะครับอันนี้แก่นนะส่วนผลสุกนะจะมีสรรพคุณเป็นยาขับลมในลำไส้ได้เช่นกันนะครับผลสุกงอมรากมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคกระเพาะได้อีกใช้เป็นยาแก้ริดสีดวงทวารได้อีกอันนี้ในกรณีใบของเขานะครับใช้เป็นยาขับระดูของสตรีนะอันนี้ผลสุกงอมนะครับแก่นนำมาต้มหรือกับดองกับเหล้านะเป็นยาขับน้ำคราวปลาขับเลือดขับและฟอกโลหิตของผู้หญิงนะครับใครที่ <laughs> น้ำคาวปลาผมก็ไม่รู้เนาะผมไม่ได้เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็น่าจะรู้ดีนะครับน้ำคาวปลานะอันนี้สามารถนำมาขับเลือดนะอันนี้แก่นนะครับ ขับเลือดและฟอกโลหิตฟอกระดูได้นะครับแก่นนำมาต้มหรือดองกับเหล้ากินเป็นยาป้องกันบาดทะยักที่ปากมดลูกได้นะครับอันนี้ถ้าผู้หญิงท่านใดนะ คลอดลูกออกมาแล้วนะคิดว่าจะเป็นบาดทะยักนะที่มดลูกนะอันนี้ก็สามารถป้องกันได้นะครับช่วยแก้ ม้ามโตได้อีกนะในกรณีใบของเขานะครับ นี่เลยเนาะนี่นะครับ ยอนะครับใบต้นยอป่าเนาะยอเถื่อนยอเถื่อนก็ว่ากันได้นะครับ นี่เลยนะผมจะหักให้ดูอีกนะครับทีนี้นะครับใบสดนะตำพอกศีรษะนะครับช่วยฆ่าเหาได้อีกนะครับใครที่เป็นเหานะอันนี้ผมย้ำเลยนะครับใบสดตรงนี้แหละใบตรงนี้แหละใบสดๆนำไปตำให้ละเอียดแล้วมาพอกศีรษะนะจะฆ่าเหาได้ดีด้วยนะครับนี่แหละครับประโยชน์เล็กๆน้อยๆของต้นยอนะครับถ้าพี่น้องนะจะใช้เป็นยาจริงๆนะครับผมแนะนำให้ไปศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณที่เขามีใบรับรองจากทางการแพทย์นะครับหรือนะครับแพทย์ประจำหมู่บ้านที่เป็นแพทย์จริงๆนะครับแพทย์หมอตำแยอะไรประมาณนี้ไปปรึกษาเขาก่อนนะก่อนจะมาทำยากินนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอบคุณครับ